สวัสดีครับ ผมเจนะครับ และนี่คือ React คลิปนี้นะครับผมหอแต๋วแตก แหกสปะตัวอย่างเต็มครับ เอาจริงๆนะ ตอนแรกอะผมแบบ คิดว่าตัวอย่างนั้นตัวอย่างเต็มแล้ว แต่เนี้ยไม่มีตัวอย่างใหม่ออกมานะ เป็นตัวอย่างเต็มเขาบอกว่าเป็นตัวอย่างเต็มนะ ซึ่ง เราก็ไปดูว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมจากตัวอย่างที่แล้วบ้างนะครับผม เพราะว่าตัวอย่างที่แล้วนี่คือแบบ โหเอาจริงนะเล่นเอากูตกใจเลยเอาจริงนะฮะ ก็ไปชมกันเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ กูปิดตาก่อนเลย เฮียเปิดมาก็ได้ดีแล้วอ่ะ เฮ้ย
กูถามจริงๆเหรอนะ พวกมึงจะกลัวอะไรกันวะ
มึงลืมไปแล้วเหรอว่าที่นี่มีอะไรอ่ะ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
แล้วพวกเจไปนอนอยู่กลางป่าได้ยังไง
คุณที่มากับฉันอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่มีจ้ะ
เฮ้ย
ป้าประเดิมกับป้ากระตุ้มอยู่ตรงนี้ล่ะ
โอ้โห
ไม่อยากเป็นแบบป้าสองคนนี้อ่ะ พี่เหมือนเกงเรียกมันเฮียอะไรจ้ะ รีแพนด้านะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกูช่วยเอง พวกมึงตาย
เออค่อยหาหน่อยสัตว์
ลิ้นหลอกกูเหรอ อ้าวอีแจ๋วเนี่ยลูกกระสุนปืนต้นตีนแล้วมึงเนี่ยฮะหัวประหลัดจิก
เฮ้ย ต้องสู้กันวะ
บางห้าทำให้ช้างเติบโต ช่วงช้ำเมื่อช่างเริ่มไม่ลาย
ไปโรงเรียนเหรอแพงล่า
แต่งชุดแบบนี้จะให้หนูไปเดินป่าเหรอคะ
ปากคอล้อร้ายเหมือนพี่มึงเข้าทุกวังเลยนะ
อีสัสอีเชี่ยจะด่าหนูทำไมอ่ะ
กูจาม
ดูแลสุขภาพนะคะอีสัส อีเชี่ย
สัตว์เอ้ย หอแต๋วแตกแหก สัปหยด ก็ยังยืนยันนะว่าแม่งน่ากลัวตัวอย่างมันน่ากลัวมากนะผีมันน่ากลัวจริงๆนะแต่ว่ามันก็เป็น หนังผีตลกนะฮะคือหอแต๋วแตกอะผมไม่ได้ตามมาสักพักแล้วผมไม่ได้ตามมานานแล้วนะแต่ว่าพอมาดูตัวอย่างเนี้ยมันก็แบบ ตัวละคร character ตัวละครมันก็ไม่หนีมันก็คือยังเป็น ตัวละครเจ๊แต๋วแพนเค้กอะไรเงี้ยมันก็จะประมาณนี้หมดนะฮะซึ่ง มันก็ทำให้เราคิดถึงบรรยากาศเดิมๆนะซึ่ง ก็ต้องไปดูนะครับ ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็ มันจะน่ากลัวแค่ไหนกันนะครับผมแต่ว่าผมคงไม่ได้ไปพิสูจน์มั้งไม่รู้เหมือนกันนะก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ บาย